สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมพ่อหนุ่มตูดถัง มาดูกันว่าเราจะหัวร้อนหรือไม่ โผล่มาแล้ว ยังไงเอ่ย อึ๊บ อื้อหือเล่นยากมากเลย ค่อยๆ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 เฮ้ย ฮึบฮึบ ฮึบ ไปไปไป อืมแล้วก็เอาลงก่อน ค่อยๆค่อยๆ เกี่ยวเข้าไป เอ้ย
There's no feeling more intense than starting over.
เกี่ยว แล้วก็เวียง อ่า ไป ไปไป
Or wallet
ไป
you have to go back after spending an hour in the
เออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
You won some money at the casino,
ตรงนี้ เอ้ย
got red and came up blank. You got your best shirt
ฮึบ
and then immediately dropped it.
ไป ไปไป
You were in an argument with a friend, and then later discovered it was
เกาะแล้วก็
bad day.
เออ เวียง ได้แล้ว
Feel free to go away.
ไป ไม่เห็นจะยากเลย
All right, thanks for coming with me.
นี่ไง
I understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and pick again. Don't worry, I'll save your progress always, even your mistakes.
ฮึบ ปึ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย เอาแยะ ไป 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 อึ๊บ อ่า ได้ได้ไงเนี่ย โอ้โห เป็นไงฝีมือ อืม ล่วง
The author of that game is Jasper, a mysterious Czech designer who's known for time as the father of B games. B games have a percentage of found objects.
เร็ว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 
Designers slap
ยังไงดี ยังไงดี ตรงนี้แล้วก็เวียง
very They're often too rough and unfriendly to gain much ownership.
เอ อติด
They're built more for the joy of building them than as polishing products.
ไป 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 เฮ้อ เฮ้อ โอ้ย เอาจริงละ ท่านน่ะ ไป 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 เออ ใจเย็น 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 เวียง ไป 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 อืม ยากจัง เร็ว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  เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 อย่า เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
Just lost a lot of
กลายเป็นเกมเงียบไปซะแล้ว
ตั้งมีเสียงไหมนี่
เฮ้ย
ให้น้องเล่นแทนนะครับ ไหนเมื่อกี้ก็หัวร้อนอีกแล้ว
แอบเป็นไงน้องก็เล่นแล้วโหดแทน
โหด
<coughs> เด็กคนนี้แม่งโคตรเก่งเลยว่ะ เนี่ยบางทีแม่งก็เก่งไป
ก็แค่เกมง่ายๆครับ
ขี้โม้อีหมาเลย เฮ้ยจุ๊บ เป็นไงเป็นไง
สู้เขาพ่อหนุ่มตูดถัง
<coughs> ทึบ นี่เป็นไง ฮะ แม่งโคตรเก่งเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย เออกำลังชมเลย โอ้ เกมแม่ง เจ้าของคิดอะไรอยู่อะเฮ้ย <coughs> เอาจริงแล้ว
Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb.
ถ้าลงรอบนี้จะไม่ไปแล้ว
Reach the summit that turns those mountains into something real.
ยังยังยังลงไม่สุด ยัง ฮึบ ฮึบ อืมโคตรเก่งเลย อ่ะ เล่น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 พอพอพอไม่ไหว หัวร้อน
มีคนหัวร้อนแล้วหนึ่งคน เราจะมาดูของจริงกัน ไอ้เอ้ยเป็นไง เป็นไง เป็นไง <laughs> ใจเย็นใจเย็น เราต้องมีหลักสูตร เอาลงมาข้างล่างแล้วก็ ปั๊ม ไม่ได้ เออ ยากจังเลย ใจเย็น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  ไปไป หน่อยหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งล่วง เออ ใจเย็นเย็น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  จะขึ้นยังไงดีตรงเนี้ย เออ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 เดี๋ยวล่วง กระแทกแล้วก็เกี่ยว อ่า เป็นไงครับฝีมือ ใจเย็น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  โอ้ย ไม่ถึงด้วย ใช้สูตรเดิม กระแทกแล้วก็เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว โอ้ย ยังไงเนี่ย กระแทกเกี่ยว โอ้ กระแทกแล้วก็เกี่ยว เกี่ยว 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 เอาค้อนลงมาเลย กระแทกเกี่ยว ขึ้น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  ใจเย็นใจเย็น ขึ้นขึ้น เออได้แล้ว ใจเย็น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 ไปอย่าหัวร้อน ใจเย็น
กระแทก
เราต้องไปทางไหนนะ
หานะ
เราต้องไปทางนี้นะข้างบน กระแทกแล้วก็ ผิดทาง เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ใจเย็น กระแทก ผิดทางเอาไม่เป็นไรมาทางนี้ก่อนก็ได้
มันไปไม่ได้
ก็เดี๋ยวค่อยกระแทกข้ามไปฝั่งโน้น
เรียบร้อย
ยัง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  ยังยังยังใจเย็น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  หายใจหนึ่งสองสาม พับพับพับเอ้ยเย็น อะไรเนี่ย
เรียบร้อยเลือก
เออวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับไม่ไหวแล้วหัวร้อน